Zombie Apocalypse.
เอาละครับก็อยู่กับผมนาย Pop Xman นะกับเกม Jurassic World The Game ซีซั่นสองนะครับผมก็กลับเข้ามาแล้วกับเกมการต่อสู้ dinosaur สุดแสนจะเร้าใจนะอ่าวันนี้ก็ใกล้แล้วนะผมสำหรับอ่าพรุ่งนี้นะผมก็ลีกของเราก็จะทำการเปิดแล้วนะผม <laughs> วันนี้วันพฤหัสไงพรุ่งนี้ก็วันศุกร์นะผมก็เวลาสองทุ่มนะตัวที่เราจะตีแย่งชิงกันทุกคนก็น่าจะรู้แล้วนะผมสุดยอดเจ้าตัวกินเนื้ออีกตัวหนึ่งนะผมใน legend ระดับสองนะไม่ใช่การ์ดวิบวับ <laughs> การ์ดวิบวับนั่นแหละแต่ไม่ใช่ม่วงทองวิบวับนะผมแต่ว่าก็เป็นอีกตัวหนึ่งที่สามารถเอาไปทำไฮบริดได้แบบว่าสุดยอดจะแข็งแกร่งเลยทีเดียวนะสำหรับเจ้าอ่าไคโอโรโบจีเนียนะที่เราจะ เอาไปไฮบริดกันนะผมส่วนตัวมันเองก็ชื่ออาไคโอโรโพซอรัสนะผมนั่น <laughs> อัตรา drop แบงก์ก็ยังสวยงามนะผมก็ห้าร้อยนะในใบที่สองนะผมก็เป็นอีกหนึ่งตัวทีเดียวที่แบบว่าถามว่าพี่ป๊อปมียังมีแล้วนะผมตัวนี้แล้วก็ปลดล็อกไปแล้วครั้งนี้ก็มาครั้งที่สี่แล้วมั้ง <laughs> มันมาบ่อยจะจัดเลยสำหรับเจ้าตัวนี้นะสงสัยเขาก็อยากให้อ่าเราทุกคนมีนะผมอ่ะสำหรับ season pass นะก็ใกล้เวลาเต็มทีแล้วนะเหลือแค่หนึ่งวันกับแปดชั่วโมงเท่านั้นนะผมสำหรับการแลกรับเจ้าตัวนี้ไปนะผมโบเรอาโรเพสตานะผมนะอย่าลืมไปรับกันกันแล้วกันตอนนี้ผมก็ทำการฟาร์มเรียกว่าฟาร์มอ่าโบนัสแบบจัดๆเลยนะผมเพราะว่าผมทำเต็มแล้วนะ หนึ่งหมื่นห้าพัน นะผมก็ตอนนี้ก็ไปอยู่ที่ หนึ่งหมื่นแปดพันสองร้อยห้าสิบ แล้วนะผม <laughs> เรียกว่าได้การ์ดจัดๆเลยอ่ะได้การ์ดก็เวลาเราได้เปิดการ์ดเราก็จะได้ เจ ดับเบิลยู แบบจุกๆนะผมอ่ะมาเปิดสี่ใบรวดเลยทีเดียวเราไหนๆก็ไหนๆนะผม ทราน เจ ดับเบิลยู อีกหนึ่งร้อยสามสิบเห็นไหมสุดแจัดเลยหญิง <laughs> โอ้ยแล้วไม่เราไม่เปิดทีเดียวเลยอ่ะโอเคแต่ช่างมันไปก่อนเปิดเล่นไปก่อน <laughs> ไหนๆก็ไหนๆแล้วซึมอีกร้อยสามสิบนะผม อ่ะอีกใบ ก็เรามีหลายใบอ่ะ <laughs> เรียกว่าเยอะจัดๆเออซึมได้อีกร้อยสามสิบอ่ะเห็นไหมทุกคนโอ้โหเจ้าจะฟาร์มง่ายมากเพราะว่าแต้มใช้ไม่เยอะนะครับผมโอเคได้อีกแล้วเจ้าแจมเออซึมเอออีกร้อยสามสิบนะผมโอ้โหได้เป็นเท่าไหร่แล้ววะ <laughs> โอ้โหห้าหกร้อยแล้ววะเนี่ยอ่ะโอเคนะผมก็อย่าลืมกันนะ season อ่าหน้านะผมตัวที่จะเข้ามาก็ชาลีนะผมนั่นก็เป็นพี่น้องกับบูอ่ากับอ่าเอ็กโคอ่า นะที่จะเข้ามาใน season pass นะผมอ่ะมามาดูกันดีฝ่าวันนี้ว่าเราจะทำอะไรกันดีนะผมกับแพ็คมากมายในการฟาร์มของเรานะผมว่าผมอยากเล่นแพ็คนี้มากเลยอ่า Amber Event นะผมเพื่อที่จะเก็บสะสม gem ยุงนะผม <laughs> พันแปดพันแปดเจ็ดสิบห้ามาดูข้างในกันดีฝ่าว่าจะแข่งแค่ไหนนะผม โอ้โห ก็ตึงเหมือนกันนะแต่มันให้เราใช้ mod ได้นะก็ไม่น่ายากเท่าไหร่ <laughs> พูดเลยก็ไม่น่ายากเท่าไหร่เราจะต้องมีเนื้อสักตัวหนึ่งผมจะเอาเนื้อที่แบบว่า ต้องเรียกอุ้ย ไม่ยากไม่ยากสปายนี้ อ่ จีแกนโนไปไหนวะผมจะเอาจีแกนโนไปตัวหนึ่งกันแล้วกันนะผมเพราะว่ามีเลือดต้อง หนึ่งพันหกร้อย นะผมจากนั้นเราพอเรามีจีแกนโนเสร็จแล้วเราก็ต้องมีน้ำไม่ใช่ลมมันนะ สองพัน นะผม สองพัน นี่เรามีสักอ่าห้าร้อยก็น่าจะพอแล้วแหละแล้วก็ต้องหาเนื้อสักตัวหนึ่งที่จะล้มได้หมดนะผมตัวที่จะล้มได้หมดนี่ผมจะเอาเป็น The Big One ไปแล้วกัน สี่ร้อย ก็น่าจะพอแล้วเพราะว่ามีแค่ สองพันหนึ่ง กับ สองพันสาม นะผม เลือดกับ damage น้อยจัดๆเลยฝั่งเราจะไหวไหมเนี่ยไม่เป็นไรเราลด damage ฝั่งมันให้หมดนะผมโอเคผมน่าน่าจะสวยโลนแล้วเฮ้ยแต่เลือดเราน้อยวะเราเพิ่มเลือดเราดีกว่ามั้งเฮ้ยลด damage นี่แหละมาสุดจัดแล้วไปลุยกันดีฝ่านะผม ก็สิบห้าล้านบาทนะก็ไม่ได้เยอะมากเท่าไหร่ <laughs> ใช่เลยเยอะเลยอ่ะโอ้โหเสียแบบจัดๆเลยสิบห้าล้านบาทนี่นี่อ่ะลดให้หมดอยากจะรู้เหมือนกัน <laughs> แต่แกไม่เปลี่ยนตัวมาแกล้มฉันไม่ได้อยู่แล้วเพราะแกโดนลดจัดๆยังไงล่ะ <laughs> นี่นะลดเข้าไปเอกตัวกลางเหลือห้าร้อยเท่านั้นนะผมดังนั้นไม่สนใดๆทั้งนั้นเก็บ stack เอาไว้เดี๋ยวฉันจะโค่นมันด้วยตัวของฉันเองเปลี่ยนตัวทันทีมีห้าร้อยนะผม เราต้องโจมจัดๆแหละถ้าไม่โจมจัดๆล้มผมไม่ได้นะผม <laughs> อ่ะมาป้องกันหนึ่งนะผมแล้วก็เหลือไว้สองเซตโกแล้วทีนี้มาเลยซูเปอร์เรโนไททันน่าจะชื่อนี้แหละมา แกจะมาล้มจีแกนโนของฉันได้ยังไงไม่มีทาง ฉันจะจัดการแกมั้งเก็บ stack ให้หมดนะผมแล้วก็อ่าป้องกันหนึ่งก็พอน่าจะสวยโลนแล้ว มันมีหกเลยเหรอเยอะเหมือนกันนะเนี่ย โจมตีห้าโอ้โหเหลือหนึ่งอีกอะ เอื้อลงไปนอนกองแต่ก็เท่านั้นแหละ <laughs> แกต้องตายอยู่แน่ โจมตีหนึ่งโจมตีสองโจมตีแสมสี่มันเหลือ stack หนึ่งนะผมดังนั้นไม่สนใดๆทั้งนั้นมึงจะเหลือกี่ stack ตายนี่แน่เหลือ stack หนึ่งใช่ไหม <laughs> ลงไปนอนกองนะผมส่งเอมเบอร์มาอยู่นี่ ฉันคนนี้นี่แหละที่จะรับเอมเบอร์ของแกไป โจมตีสี่ผมนึกว่าจะโจมตีสามเอื้อโดนกัดนะผมเอื้อกระเด็นกระดอนไปมาเลย skill มัวลอน <laughs> แกคิดว่าแกจะหนีจาก The Big One ของฉันไปได้หรือไงโจมตีหนึ่งโจมตีสองโจมตีสามนะผมแล้วก็อ่าห้าร้อยนี่เรารับได้ทีหนึ่งนะผมหนึ่งสองสามห้าร้อยจริงไหมเฮ้ยมันต้องลดลงอีกอะเนี่ยผมลืมไปเลย <laughs> โอ้ลืมลืมลืมแต่ไม่เป็นไรตาย ตายอยู่เด้นี่นะสองพันห้าไม่งั้นป้องกันแค่สองก็พอเห็นไหมลดลงไปอีกผมเริ่มเริ่มตัวทุกคนเห็นมันแดงๆนึกว่ามันลดไปแล้วมา ไม่กลัวอยู่แล้วอันแน่ <laughs> ฉันรู้ว่าแกไม่ป้องกันสี่หรอกตายซะเถอะอย่าโยเลยบ้า The Big One หมุนหมุนควงงับก็ให้เรียบร้อยตายไหม ชนะไปแล้วนะผมพาราโซล่าล้มทันทีเลย <laughs> เอมเบอร์เป็นของฉัน แทรนได้แล้วนะผม Ember Event เอ้ยเอ้ยจกโจกจกโจกช่วงนี้เหลือน้อยเหลือแค่สองหมื่นเท่านั้นเออซัมเพราะผมซื้อเจ้าอ่าไพโอโนซูคัตมาจนหมดแล้วนะผมแล้วก็กำลังจะทำให้เป็น level max นะผมถ้า level max เมื่อไหร่ก็จะทำการรีวิวแหละทุกคน <laughs> เรื่องมันมีแค่นี้แหละนี่ก็คือตัวสุดท้ายแล้วนะที่ผมฟักอยู่นะผมในเครื่องแรกนะผมอ่ะมาต่อกันดีกว่าผมจะเล่นเป็นอ่า Battle Stage กันแล้วกันเพราะว่ายังติดค้างไว้เพียบเลยนะผมผมเลเวลแปดสิบเก้าแล้วนะอ่าผมเพิ่งตีถึงแปดสิบสองเองว่ะทุกคนมาลุยกันดีกว่าโอ้โห แข่งตึง <laughs> ได้เรื่องเหมือนกันนะแข่งตึงจัดๆเออเราจะต้อง ไม่ให้มันเปลี่ยนมาใช่ไหมไม่ให้เป็นเปลี่ยนมาเราก็ต้องใช้น้ำเหมือนกันมา ผมว่าต้องใช้น้ำเหมือนกันว่ะทุกคน น้ำเออเอาตัวนี้ไปตัวหนึ่งก็แล้วกันน่าจะไหวโลนอยู่อะ <laughs> ไม่ได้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 สิเชื่อเดว่าได้เออสองพันห้านี่แหละน่าจะไหวแล้วล่ะแล้วก็พอมีน้ำเสร็จแล้วเราก็ต้องมีนุกสักตัวหนึ่งนะสามพันสี่ใช่ไหมสามพันสี่ผมเอาแปดร้อยไปก็ น่าจะได้แล้วแหละแปดร้อยน้อยไปเอาเก้าร้อยดีกว่า <laughs> เอาเปลี่ยนขนาดกันเข้าไปเอาเก้าร้อยนะผมพอจากนั้นเสร็จแล้วเราต้องมีเนื้อสักตัวหนึ่งว่ะทุกคนเนื้อที่แบบว่าจะโค่นล้มได้ทุกคนเลยนะโหดหินอำมหิตพิษมนุษย์มันนาเอ่อไม่ต้องโหดมากก็ได้เอาประมาณนี้ก็พอ <laughs> เอาไว้รับ damage ได้ทีหนึ่งก็แจ๋วแจ่มแล้วนะผมอินโดมินัสเล็กของเรานั่นเองมาลุยกันดีกว่านะผม อ่าจากการคำนวณมาเรียบร้อยแล้ว <laughs> เราก็ต้องป้องกันดีครับไม่ป้องกันก็ไปดิอาการนี้ ดูซิว่ามันจะเปลี่ยนพืชมาไหมถ้ามันเปลี่ยนพืชมานี่เราก็เหงาได้ไม่เปลี่ยนนะผมโอเค ทำอะไรฉันไม่ได้หรอกเจ้าปลาดุกเอ่อป้องกันดิครับถ้าไม่ป้องกันก็ไปสิครับ <laughs> เอาดิมาเลยจะมีกองโกสุคัตจะไม่กลัวปลาดุกอย่างแกหรอกเลเวลสามสิบเอ็ดเลยนะถ้าเราเลเวลเยอะกว่านี้หน่อยก็เรียกว่าปราบได้ไม่ยากนะผมโอ้โหมันมีห้าเลยว่ะชิบหายแล้วมันโจมตีแค่สี่เท่านั้น โจมตีสี่เหลือหนึ่งอีกแล้ว <laughs> เออเราไม่กลัวเราเอาตัวที่มี damage แบบว่าโอ้โหสุดเต็มมาเลยทีเดียว <laughs> ตายซะเถอะแกอย่าอยู่เลย อืมโจมตีหนึ่งโจมตีสองไม่พอ <laughs> สามสี่ก็ต้องโจมตีสี่อยู่ดีนะผมอ่ะนอกนั้นให้อินโดมินัสเร็กไปหมดเลยโอ้โหมันเอา stack ไว้ตัวหลังด้วยอ่ะเอ้ย ชิปแล้วโอ้โหมันเหลือหนึ่งแล้ววะ เล่นยากเลยเนี่ย <laughs> อ่ามันมีห้าแค่โดแล้วมันโจมตีสี่เหลือหนึ่งอีกแล้วว่ะทุกคน เอื้อโดนสิครับอย่างเงี้ยอ่าลงไปนอนกอง เอ้ยเจ๋วแจมดีนะเอาอินโดมินัสเล็กมา damage มันเกินเลือดมันนะผมดังนั้นก็เลยแบบว่าสบายหน่อยไม่งั้นนะโจมตีเยอะแน่ๆ <laughs> มีพันหนึ่งใช่ไหมป้องกันหนึ่งสองสองสามสี่ไปเลยเหลือหนึ่งก็พออ่ะเด้โอ้โหเหลือตัวหลังจริงๆด้วยบ้าบอที่สุดโอเค มา อ่าผมกลัวว่าผมโดนสองนี่อาจจะถึง สองพันห้าร้อย ไง ก็มีสิทธิ์นะผม เพราะว่ามันพันกับเจ็ดสิบสามนะผมเอาโจมตีเสอย่างงี้เสร็จเราดิ <laughs> เอ้ย ไปซะเถอะ ไอโอโทดอนอย่าอยู่เลย ฉันจะขยี้แกอยู่นี่แหละ จัดการมัน มันเก็บ stack หนึ่งกลับบ้านไปเลยนะผม <laughs> แปดพันหกเรียบร้อย สบายโลนน่ะ โอ้โหโดมินันเล็กเท่านั้น เจ๋วแจ่มสุดเทรมร้อยเจ็ดสิบนะ โอ้โห ได้เยอะมาก แล้วก็ได้การ์ดมาหนึ่งใบนี่ผม Battle Stage แปดสิบสอง แพ็คนะผมปัด อ้าผมได้วิบวับ มันก็แจกวิบวับอยู่แล้ว <laughs> โอเค เฮ้ย ได้การ์ดเงินไอ้ได้การ์ดทองมาใบหนึ่งด้วยอ่ะ อิชิตันนะผม แล้วก็คาราโตซอรัส เยี่ยม เจ ดับเบิลยู อีกหกร้อยห้าสิบนะผม มันแจกตัวที่เราปลดล็อกแล้วนะ แต่ว่าก็เจ๋วแจ่มสุดๆนะผม อ่า ต่อไปนี่ ว่าเป็น ดี เอ็น เอ วะไหน ลองบวกหน่อย <laughs> ไม่ยากเท่าไหร่ <laughs> เราจะต้องเอาเนื้อไปสักตัวหนึ่ง ไหนๆก็ไหนๆเข้ามาแล้ว บูลุยบูเลยพูดง่ายๆเราต้องมีเนื้อที่มีเลือดสักหน่อยนะผม เอาคาราโตไปก็แล้วกัน ก็ได้มาตะกี้ <laughs> ได้มาตะกี้ใช้ปั๊บทันที แล้วพอเรามีคาราโตเสร็จแล้วเราก็ต้องมีน้ำสักตัว อุ้ยพันสี่ไม่เยอะเท่าไหร่ น้ำสักตัวหนึ่ง กะว่ากดเน้นๆ โอเค แล้วจากนั้นเราก็ต้องมี เอ่อ เราต้องมีกินเนื้อสักตัวหนึ่งว่ะ อ่า เราต้องมีกินเนื้อสักตัวหนึ่งนะ เอาให้โหดหน่อย เอาให้โหดจะจัดเลย <laughs> อ่า โคม่าสไปนัส สามพัน ได้ดิโคม่าสไปนัสนี่แหละเจ๋วจำสุดๆแล้ว ผมว่าน่าจะ โอ พี สุดๆอ่ะ อ่ะ มา ลุยกันดีฝ่ายนะผม นี่ ไหนๆก็เข้ามาต้องเล่นเลย <laughs> จะได้ปลดล็อกไปตามเลเวลสักทีนะผม ผมไม่ไม่เคยเล่นตามเลเวลเลย <laughs> นึกอยากจะเล่นอะไรก็เล่นน่ะ เนอะ ก็เลยยังค้างไว้เยอะแยะเลยนะผม จริงก็มีให้ปลดล็อกแหมเจ้าตัวแบบว่า legend ระดับสองเยอะแยะเลยนะผม แต่ก็พี่ป๊อปก็เล่นไปเรื่อย <laughs> มา อุ้ยคาราโตตัวใหญ่กว่าเมียเทียแคนโทซอรัสอีกนะผม โดยเฉพาะหัว กูรู้แล้วว่าทำไมเขาเรียกมึงคาราโต <laughs> หัวมึงโตแล้วเกิน มา แต่ให้หมดนะผมไม่สนใดๆทั้งนั้นนะ เพราะว่าถ้าเกิดว่าเราป้องกันนี่แล้วพีชีพแน่นอน <laughs> โจมตีสี่ตายดีครับ อาการนี้ เอื้อหัวโตไปซะแล้ว มา ออกมาออโตสุคัส เต็มตัวเต็มใจไว้เลยอย่าง โจมตีหนึ่งสองนะผม แล้วก็ป้องกันหนึ่ง แล้วก็เก็บไว้สี่เลยนะผม โอเค ตายซะ ไม่แน่ฟาดห่างเบาๆ ก็ยังไป <laughs> ก็เลือดมันน้อยเหลือเกิน ชิปและพันห้าแปดสิบเจ็ดเลยทีเดียว อะไรมันจะเยอะขนาดนี้ damage ของมึง มา โจมตีสี่เรียบร้อยผม เอื้อลงไปนอนกอง มามาวัดใจกันระหว่างแกกับฉัน พวกแกมีสองตัวแต่ฉันจะมีตัวเดียวขยี้ทุกตัวอ่าอุ้ยแทบไม่มี damage ป้องกัน ไม่ต้องป้องกันก็ได้มั้งเนี่ยอ่ะเก็บไม้ตายสูงสุดเลยนะ <laughs> ไม่ได้ความแค้นมันเมนี่นะ คิดว่าสูงใหญ่โตนักหรือไงเจ้าอาพาโตซอรัสยังตัวเล็กกว่ากูอีกว่ะ <laughs> ตัวกูใหญ่กว่าดูเด็ตัวมันละกับ เอ้ยโจมตีสองมันก็ยังค่าโจมตีนะผมให้มันได้อย่างเงี้ย <laughs> ตายซะเถอะอย่าทำให้ฉันโกรธ พูดเลย ไม่เหลือซากอ้าวฟ้าร้องมาดิฟ้าแลบตะเกะนี่สองหมื่นแปดลงไปนอนกองนะผมเรียบร้อยโคตรเท่ <laughs> จะโหดไปไหนวะเนี่ยอ่ะก็ผ่านไปได้ดูดีได้ร้อยเจ็ดสิบอีกแล้วนะผมแล้วก็ได้เกียรติพันนะแจ๋วแจ่มสุดๆอะไรผ่านเนี่ยทุกคน <laughs> อ่ะ ก็เก็บกันไปเรื่อยๆนะผมพอดีฝ่ายนะสำหรับวันนี้นะผมก็ถือว่าเล่นอะไรแบบว่าไปเรื่อยเปื่อยอะ <laughs> ไม่มีอะไรเป็นแก่นสารจริงๆก็มีความเป็นแก่นสารนะก็คือเป็นการเก็บทรัพยากรนะผมเพื่อที่จะลุยลีกในพรุ่งนี้นะผมสองทุ่มนะก็ขอเชิญชวนทุกคนเลยนะมาร่วมต่อสู้เคียงข้างกันนะผมส่วนวันนี้ก็คงต้องไปก่อนแล้วนะผมถ้าใครมีอะไรก็ฝากคอมเมนต์ไว้ข้างล่างด้วยนะครับผมแล้วก็ขอบคุณทุกคนที่กดติดตามไปจริงแล้วนะ See you again ทุกคนแฟนดายังเล่นอยู่ <laughs> ไปแล้วไฟ